รีวิวไปไต้หวันด้วยสายการบิน STARLUX ค่ะ ไปที่สุวรรณภูมินะคะ gate M ค่ะ เช็คอินออนไลน์แล้วก็เตรียมรับตั๋วง่ายๆแบบนี้ได้เลย คนที่มีบัตร เอส ซี บี King Power นะคะ ยังมาใช้บริการได้ มีผู้ติดตามได้ หนึ่ง คน รับบัตรคิว แล้วก็สั่งอาหารทางมือถือค่ะ เตรียมขึ้นเครื่องแล้วค่ะ เครื่องของ STARLUX นะคะ ใหญ่แล้วก็สะอาดเป็นเครื่องใหม่เลยค่ะสำหรับเราที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ถือว่านั่งสบายค่ะ แล้วก็มีที่ชาร์จมือถือให้ด้วยสายการบินนี้เขาจะใช้วิดีโอสาธิตความปลอดภัยบนเครื่องนะคะ ก็เป็นการ์ตูนที่ดูแบบดูเพลินดูน่ารักดีค่ะ อาหารนะคะ น่ากินมากๆเลย ก็จะมีทั้งของว่างนะคะ ขนมหวานผลไม้แล้วก็อาหารจานหลักค่ะ เสิร์ฟแบบจัดเต็มเลยนะคะ เมนูก็เป็นแบบอาหารฝรั่งนะคะ เป็นครีมซอสกุ้ง อะไรสักอย่างแต่ว่าคืออร่อยค่ะ อร่อยมากเลย กินเรียบค่ะอันนี้ ห้องน้ำนะคะ สะอาดแล้วก็ใหญ่ค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ ไม่อึดอัดเลย ทิชชู่ก็เป็นแบบลายของเขาเฉพาะ แล้วก็นี่นะคะ เป็นค็อกเทลค่ะ มีแอลกอฮอล์นิดนึงนะคะ เสิร์ฟให้หลังจากเก็บอาหารค่ะ มาถึงไทเปแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเที่ยวก่อนนะ